และในวันนี้ครับผมกีฬา กีฬากีฬาแล้วก็กีฬาที่เราจะมีการจัดแข่งขันในวันนี้นะครับผมก็จะมีทางการวิ่งนะครับผมโดยระดับชั้นอนุบาลตั้งแต่วิ่งสามสิบเมตรวิ่งผลัดอุ้มแตงโมแล้วก็โยนบอลนะครับผมอนุบาลเราก็จะมีส่วนร่วมด้วยนะครับสำหรับกีฬาในวันนี้หลังจากนั้นครับผมก็จะเป็นประถมครับผมเราจะมีประถมต้นครับวิ่งหกสิบเมตรชายหญิงและมีชักเกยอร์นักเรียนรวมครับผมนักเรียนชายห้าเด็กหญิงนักเรียนหญิงห้าคนครับหลังจากนั้นจะมีกีฬาประเภทหนึ่งครับที่เราจะเพิ่มเข้ามานั่นก็คือวิ่งเปรี้ยวครับผมชายหญิงโดยจะแบ่งเป็นปต้นกับปปลายเลยนะครับสำหรับกีฬาเราก็จะมีแข่งประมาณนี้ครับผมในช่วงเช้าและในช่วงบ่ายครับผมเราจะมีกีฬาสำหรับผู้ปกครองนะครับผมกีฬาสำหรับผู้ปกครองจะเป็นวอลเลย์บอลครับผมในภาคบ่ายวอลเลย์บอลหญิงสำหรับผู้ปกครองหลังจากนั้นก็จะเป็น วอลเลย์บอลนักเรียนหญิงนะครับผมซึ่งเมื่อวานนี้ทางวอลเลย์บอลนักเรียนชายนะครับผมทางโรงเรียนบ้านวังกะเบาก็สามารถที่จะชนะไปนะครับด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งเซตนั่นเองครับแต่วันนี้ก็จะเป็นทางวอลเลย์บอลหญิงจากนั้นครับผมกีฬารายการสุดท้ายของวันนี้ครับจะเป็นกีฬาฟุตบอลชายนะครับผมประถมตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก นะครับผมจากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีปิดในวันนี้ครับ ตอนนี้ก็ คิดว่าน่าจะได้เวลาอันเหมาะสมแล้วนะครับผม ที่จะทำการเปิดพิธีการแข่งขันในวันนี้ครับ เคารพประธาน ทั้งหมดลุก ทั้งหมดแถวตรง เคารพประธาน ทั้งหมด ตรง นักกีฬาทั้งหมด กลับหลังหัน เคารพธงชาติทั้งหมดแถวตรง
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
อันดับต่อไปครับผมขอเชิญทุกท่านนะครับผมยืนสงบนิ่งเพื่อถวายความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงเนื่องในวาระเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการยืนสงบนิ่งเป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาทีครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ นักกีฬาทั้งหมดกลับหลังหัน อันดับไปอันดับต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญประธานคณะกรรมการการจัดการแข่งขันกีฬาภายในกีฬาสีภายใน วังนาเกม สองพันยี่สิบห้า ท่านว่าที่ร้อยตรีปรีดาลานพลเชิญกล่าวรายงานต่อประธานในพิธีครับขอเรียนเชิญครับ และขอเรียนเชิญคณะครูนะครับผมที่ด้านหลัง คณะกรรมการจัดการแข่งขันครับและต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสว่างนายบัวทองโคตราชเชิญที่ด้านหน้าร่วมรับฟังคำกล่าวรายงานและวัตถุประสงค์การจัดงานครับขอเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญคณะคุณครูทั้งสองโรงเรียนด้วยครับ ด้านหลัง ครับผมขอเรียนเชิญครับ เชิญผู้นำชุมชนด้วยครับ